การสัมภาษณ์ คนส่วนมากจะหวาดวิตกเมื่อต้องถูกสัมภาษณ์ ดังนั้นอย่าเพิ่งรีบสัมภาษณ์เขาทันทีที่มาสมัครงาน ให้ค่อยๆพูดค่อยๆคุยไปเรื่อยๆ โดยอาจมีคำถามเพื่อทำความคุ้นเคยกันก่อน สิ่งที่ต้องถามในการสัมภาษณ์ได้แก่ หนึ่ง คุณเกิดที่ไหน สอง บ้านอยู่ไหน สาม ตอนนี้ทำงานอยู่หรือเปล่า ทำมานานแค่ไหนแล้ว สี่ ทำไมถึงอยากเปลี่ยนงาน ห้า ความรับผิดชอบของคุณคืออะไร หก ลองสมมุติเหตุการณ์ว่าหากเกิดขึ้นเขาจะทำอย่างไร เช่น หากคุณจ้างคนมาดูแลแม่ของคุณ คุณอาจตั้งคำถามที่ว่า สมมุติว่าแม่ฉันเกิดหกล้มคุณจะทำอย่างไร หรือหากจ้างพี่เลี้ยงเด็กมาดูแลลูก อาจตั้งคำถามว่า หากลูกฉันเกิดวิ่งออกไปในถนน เธอจะทำอย่างไร เป็นต้น หากต้องการให้เขามาอยู่ในบ้าน จะให้น้องอยู่ไหน ขอดูใบอนุญาตทำงาน หากเป็นลูกจ้างชาวต่างชาติ ถามเขาดูด้วยว่าเขาคิดจะกลับบ้านเมื่อไหร่ อย่าลืมระบุวันหยุด เงินเดือน ผลประโยชน์อื่นๆให้ลูกจ้างฟัง หากต้องการหาพี่เลี้ยงเด็ก ลองปล่อยให้เขาอยู่กับลูก แล้วลองสังเกตพฤติกรรมว่าเขาจะดูแลลูกคุณได้มากน้อยแค่ไหน จงเชื่อสายตาคุณ หากต้องการคนขับรถ ให้ขอดูใบอนุญาตขับรถยนต์ อาจต้องขอดูด้วยว่าเคยมีประวัติเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ด้วยหรือเปล่า